สวัสดีเด้อลา อีผออีแม่โอ้โห ก็ ปะกันตรงๆเลยนะครับคุณแฮงแมน เมื่อวานได้ไพ่แฮงแมนไป วันนี้ผมจะเปิดไพ่คนที่เกิดวัน พุธนะครับนะครับ ชีวิตประจำวันของท่านเป็นอย่างไรบ้างครับ กฎของคนรวยและความสำเร็จ ข้อแรก คือแม่งโคตรฉลาดครับ คือฉลาดมากครับ ฉลาด เขาไม่ได้ฉลาดมาตั้งแต่ออกจากพ่อท้องพ่อท้องแม่หรอกครับ คนสำเร็จหรือคนที่เขาร่ำรวยหรือมีความสุข แม่งต้องโคตรฉลาดกฎข้อแรก เหมือนจะเป็นกฎข้อแรกของทุกอาชีพเลยด้วยซ้ำไป ฉลาดฉลาดแบบไหนแค่นั้นเองครับอืม ฉลาดสุดๆฉลาดเจ้าเล่ห์ ฉลาดโลภมากมันมีหลายฉลาดครับอืม ในที่นี้ผมจะพูดถึงคนที่ฉลาดและมีศีลธรรมคุณธรรมอ่านะครับ ด้านได้ไออดนี่มันก็เป็นคำที่แบบโอ้โหบางทีมันก็ฟัง อายแล้วได้อะไรอ่ะไม่กล้าแล้วได้อะไรอ่ะ ถ้าคุณกล้า จะยืมตังค์ยืมตังค์ ยืมตังค์คุณยายคุณย่าคุณป้าคุณลุงอะไรเงี้ย จะไปต่อยอดชีวิตคุณได้แต่คุณไม่กล้าเขาเป็นคนดุเขาเป็นคนเครียดเขาเป็นคนที่แบบโวยวายอย่างเงี้ย กลัวไม่กล้า ถ้าเป็นผมนึกได้ด้านได้อดด้วยเออ ปล่อยวางจิตใจเป็นกลางๆนะครับแค่นั้นเองครับถ้าคุณกล้าแค่เอ่ยคำ คุณน่ะได้แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณเงียบนิ่งเลยไม่สนใจไม่กล้าพูดเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่าถ้ากล้าไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะได้พูดแล้วล่ะดูที่เขาว่าจะตอบให้หรือไม่ให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับได้กำไรเห็นเห็นอ่ะนะครับผมจะมาบอกนิสัยสามอย่าง ที่คนร่ำรวยเขามีกัน หรือคนพิเศษ หรือคนที่มีความสุขในชีวิตเขามีกัน อ่า ซึ่งจริงๆก็มีกันทุกคนแหละ แต่ถ้าคนเอาจริงเอาจังกับชีวิตมักจะมีสามข้อนี้นะครับ บางทีชีวิตก็ slow life เกินไป บางทีมันก็ speed life เกินไปครับต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปบ้างครับบางที อ่าเดี๋ยวผมจะบอกครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ คนพิเศษกับคนธรรมดาต่างกันตรงเนี้ย คนพิเศษที่คือคนแบ่งว่าเป็นคนจะพวกสำเร็จร่ำรวยมีชื่อเสียง จะไม่เกี่ยวนิสัยสันดานนะ เอาแบบชัดเจนว่าคือเขาสำเร็จ ในสิ่งที่เขาทำอย่างเงี้ย อืมในสิ่งที่เขาคิดในสิ่งที่เขาลงมือเขาปรารถนาเนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่าคนพิเศษ เขาทำได้มากกว่าคนอื่นนะครับ กฎข้อแรกคือเขาจะไม่โทษตัวเอง นะครับ กฎข้อที่หนึ่งเลย นะครับ เขาจะไม่โทษตัวเอง ไม่ว่าจะทำอะไรถูกหรือผิด เขาจะมา ไตร่ตรองดูก่อนนะครับว่า ใครกันแน่ที่ผิด อืม เขาจะไม่โทษคนอื่น อืม เขาจะไม่โทษข้ออ้าง เขาจะไม่มีข้ออ้าง ไม่มีข้อแม้ทั้งนั้น ทำไม่สำเร็จทำไม่ได้ ไม่มีในหัวสมอง ไม่ได้กูทำใหม่ อืม เนี่ยครับ กฎข้อแรกของคนที่ประสบความสำเร็จ หรือคนรวย หรือคนพิเศษนั่นเองนะครับ อ่ะ ดูไพ่ต่อครับ เหลืออีกสองข้อเด้อ <laughs> คนเกิดวัน พุธที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับ วันแรงงานแห่งชาติ ซึ่งจะเน้นหนักไปทางคนที่เป็นกรรมกรซะมากกว่า ซึ่งจริงๆอ่ะ คนที่ทำงานอะไรมันก็เป็นแรงงานทั้งนั้นแหละครับ เออ อ่ะ จับไพ่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ออกมาสิพ่อ สิบ เรียบร้อยครับ ใบแรกนี่คือสถานการณ์ ดูภาพรวมว่ามันจะดีหรือร้ายนะครับ อ่า The Wheel of Fortune เมื่อกี้เนี่ยก็เดินหลุดมาจากกอง ตามมานะครับ ถือว่าเป็นไพ่ด้านดีนะครับ ด้านบวกมากครับ ถ้าเป็นเรื่องของโชคชะตา มันก็แปลว่าโชคชะตาคุณมันถึงวาระและปรับเปลี่ยนครับ โหราศาสตร์ดวงเคลื่อนย้ายอะไรแบบประมาณแบบนั้น ตามด้วย High Priestess High Priestess ก็ ไพ่ของคนเจ้าอารมณ์นิดๆ แต่สมองสติปัญญาล้ำเลิศนะครับ สิบถ้วย ความรักที่สวยงาม คิงไม้เท้า เติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงาน เก้าเหรียญแหม มีทั้งมรดกที่ดินทรัพย์สินเงินทองเลยนะหล่อน The Moon The Emperor เห็นไหม ผมไม่ได้สะกดจิตนะ <laughs> อย่างที่ท่านเห็นนะ มันแอบอยู่ตรงไหนเราก็หยิบมันมาจนได้ถ้ามันจะจะได้อะ จะช่วยอ่ะนะครับ ผมมองจากภาพรวมผมว่าเป็นเรื่องสุขภาพ นะครับเรื่องสุขภาพ อาจจะเป็น สุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่อยู่ทางไกลที่ไกลจากท่านน่ะแต่เป็นญาติบางทีก็ญาติต่างหากนะครับเป็นโรคร้ายนะครับโรคจู่โจมกระทันหันนะครับ หัวใจวายหรืออะไรประมาณแบบนี้นะครับหรือว่าโรคที่มันไม่ไม่แสดงตัวว่ากู กูฝังตัวอยู่มึงแล้วนะกูอยู่ในภายในตัวร่างกายมึงแล้วนะกูจะเล่นมึงเมื่อไหร่มันไม่บอกนั่นแหละครับ อ่ะมาดูภาพรวมใหญ่ก็คือได้ไพ่ใหญ่ The Moon The High Priestess Wheel of Fortune The Emperor Hangman ได้ไพ่ใหญ่ถึงห้าใบนะครับคนที่เกิดวันพุธได้ไพ่ใหญ่ถึงห้าใบ บ่งบอกอะไรครับบ่งบอกว่าชีวิตคุณ มันถึงชะตาพลิกอะครับเนี่ยดูจากไพ่เนี้ยไพ่ใหญ่มันจะส่งผลกับชีวิตเยอะเมื่อคุณหยิบได้ไพ่แบบไหนอะมันมักจะเป็นแบบนั้นนะครับ อย่างเช่น The Moon เนี่ยอ่าเพราะความคิด เพราะความคิดเพราะความเหงาหรือว่าความวิตกกังวลหรือว่าอ่า สิ้นหวังท้อแท้อะไรแบบเนี้ยนะครับมันทำให้ชีวิตคุณตก ค่อยๆ หย่อนลงหย่อนลงหย่อนลงนะครับ นั่นแหละครับจนสุดท้ายคุณก็ พบว่าตัวเอง เป็นโรคซึมเศร้าไปแล้วอืมนั่นแหละ อย่างที่บอกนะครับไพ่ใหญ่ให้โชคเรื่องการงานนะครับอ่า The Wheel of Fortune เนี่ยอสังหาริมทรัพย์ทุกรูปแบบนะครับทำได้หมดนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นที่ดินตามสถิติอะ มรดกทรัพย์สินนี่ก็ใช่นะครับอ่าใช่ อาจจะได้มรดกทรัพย์สินก็ได้นะ อาจจะได้ข่าว <laughs> ได้ได้รู้เรื่อง แต่ว่ายังไม่ได้จริงน่าจะเป็นประมาณนั้นเพราะว่า มันมีไพ่แฮงเนี่ย ไพ่แฮง ไพ่ Hanged Man เนี่ยในตำแหน่งที่แปดเนี่ย ตำแหน่งที่แปดคือตำแหน่งบ้านพักที่อยู่อาศัยสิ่งที่คุณใช้ชีวิตอยู่ ผมดูตามความรู้สึกผมนะครับอืมเนี่ย ไพ่เกี่ยวกับมนต์มืดมนต์ดำพวกคุณไสยเล่นของอะไรเนี่ยมีใบเดียวในสำรับก็คือไพ่ High Priestess เนี่ยครับครับ Hanged Man เนี่ยบ้านคุณน่ะมีสิ่งอาถรรพ์อะไรบางอย่างมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ไม่ดีนะครับทำให้คุณอยู่ในบ้านแล้วไม่ค่อยมีความสุขหรือว่าในที่ทำงานหรือว่าที่คุณใช้ชีวิตโดยส่วนใหญ่ครับเป็น Hanged Man มันคือเรื่องของอาถรรพ์เรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นประกอบกับมันขึ้นแบบไพ่ High Priestess หรือ High Priestess ก็คือด้านศาสตร์มืดมนต์มืดนะครับ High Priestess คือเทพอโพไดนะครับเป็นเทพที่สวยงามที่สุดในโลกเบื้องล่างอ่ะ เนี่ยเข้าใจโลกเบื้องล่างไหมเอออย่าง <coughs> ตามหลักศาสนาเขาแบ่งเป็นสามสามโลกใช่ไหมโลกล่างโลกกลางโลกบนคือเบื้องล่างเบื้องกลางเบื้องบนนะครับสวยที่สุดในเบื้องล่างนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเทพอโพไดเป็นเทพที่สวยมากแต่ สวยเวลาค่ำคืนมืดๆนะเออ <laughs> นั่นแหละเป็นสวยแต่คืนข้างแรมนะครับค่ำคืนข้างแรมจะอารมณ์ดีมากนะครับ High Priestess High Priestess อ่ะที่มีอาชีพอะไรได้บ้างเป็นดีไซเนอร์นักออกแบบ interior อะไรพวกนี้นะครับความสวยความงามนักร้องนัก นักร้องนักแสดงนางแบบอ่าได้หมดนะครับไปยันถ่ายลงถ่ายรูปอะไรก็ได้นะครับนี่คือ High Priestess นะครับ มันบ่งบอกว่าอารมณ์คุณนะมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับ The Moon นะครับ เห็นอะไรมันก็เป็นที่ขวางหูขวางตามันเป็นลบไปหมดอ่ะมันเป็นด้านไม่ดีไปหมดอ่ะนั่นแหละครับ อ่ะมาดูเรื่องการงานมันมีคิงไม้เท้าขึ้นนะครับ คิงไม้เท้าก็คือการเติบโตในหน้าที่ตำแหน่งการงานหรือว่าโตจนตันแล้วอะตันแล้วจนเบื่อแล้วไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะ จะออกไปหาทำอันอื่นบ้างเป็นงานเสริมอะไรไปได้หมดนะครับเนี่ยสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับความสวยความงามอืมอันนี้งานเกี่ยวกับต่างประเทศอันนั้นเกี่ยวกับ อาชีพพิเศษอาชีพพิเศษที่ น้อยคนนักจะทำน้อยคนที่จะเลือกทำ ถ้าจะเลือกได้ นะครับพวกเก็บขยะอย่างเงี้ยพวกสูบส้วมรับสูบส้วมเก็บของเก่าของโบราณอ่าเป็นสัปเหร่อเป็นอ่าเนี่ยเป็นอาชีพของ Hanged Man นักสืบจารชนสายลับเนี่ยก็ใช่ Hanged Man นะครับ อาชีพมันไม่พึงปรารถนาเป็นขอทงขอทานก็ใช่นะครับ อ่ะ ต่อมาอย่างที่บอก Wheel of Fortune ก็คือสังหาริมทรัพย์อันนี้บอกแล้วนะครับ Emperor อ่า The Moon The Moon เกี่ยวกับการสงเคราะห์การช่วยเหลือให้การให้ความคิดให้ความรู้ในการสร้างแรงบันดาลใจหรือว่าอ่าช่วยเหลือผู้คนนั่นคือด้านบวกนะอืมนั่นคือด้านบวกของอาชีพ The Moon อืม ต่อมาเรื่องการเงินการเงินมีถึงเก้าเหรียญนะครับมีทั้งเงินมีทั้งทรัพย์สินนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่า ไม่มีที่กินที่อยู่ไม่ต้องห่วงครับมีแน่นอนไม่ได้ลำบากถ้าลำบากลำบากเพราะตัวเองคิดคิดไปเองคิดมากไปเอง เป็นเหตุชักจูงสิ่งที่ดีไม่ดีนะครับลบๆทั้งหลายนะครับเข้ามาสู่ตัวเองมันก็เหมือนกฎที่ผมว่าคนพิเศษกับคนธรรมดาต่างกันตรงนั้นแหละคนพิเศษเขา จะหาเหตุผล ทุกอย่างที่มันดูผิดพลาดนะครับแล้วเขาก็จะไม่โทษคนอื่นเขาจะโทษตัวเองก่อนเขาจะไม่มีข้ออ้างนั้นเขาไม่อ้างนู่นอ้างนี่ถ้าอะไรที่มันทำแล้วมันดีกับเขามันส่งเสริมในหน้าที่การงานส่งเสริมในการเงินส่งเสริม ธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะลงมือทำนะครับนั่นแหละครับกฎข้อที่หนึ่งของคนประสบความสำเร็จ นะครับเขาจะไม่สนใจหรอกผมตีไปเลยว่าอย่างนี้ดวงชง อืมเขาไม่เชื่อเรื่องดวงชงครับ สิ่งเหล่านี้มันมีนะครับไม่ไม่มีนะครับ มันมีมาตั้งแต่การกาลนานมากกาลนานมาก แต่ในความเป็นจริงนะครับ ในความเป็นจริง มีมันกาลนานมากอะมีนานมากนานเป็นร้อยปีพันปีสมมุติเนี่ย เอาความจริงร้อยปีไม่ต้องร้อยปีหรอกสี่สิบปีที่แล้วห้าสิบปีที่แล้วอ่ะมันต่างกับ ตรงเนี้ยพศนี้ยังไง เห็นไหมครับมันมีผลนะ มันมีผลนะครับ ที่ผมจะบอกก็คือว่า คุณเชื่อแบบไหน คุณจะเป็นแบบนั้น คุณเชื่อว่าดวงชงอ่ะ คุณก็จะไปแก้ อืม แล้วมันก็จะเป็นกับคุณจริงๆนะครับ ผมไม่ได้ดูถูกศาสตร์อื่นหรือว่าอะไรนะ ไม่ใช่นะครับ เพราะผมก็เรียนรู้ทุกศาสตร์นั่นแหละ แต่ผมเอามาใช้กับชีวิตประจำวันได้จริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องดวงชงเนี่ยอยู่ที่คนจะเชื่อ ผมก็กลางๆครับ ไม่ได้เชื่อ ไม่ได้ดูถูก แต่ก็ไม่ได้สนใจ เพราะว่าผมไม่สนใจอะไรที่เป็นพลังลบ ชัดเจนครับ ราศีนี้มันเกิดราศีนี้มึงชงกันนั้นชงนี้ทางแม่งนะให้มันชงกันไป กูก็ใช้ชีวิตของกูเนี่ยแหละ กู มันแค่เกิดความสบายใจแต่มันไม่สบายตัว มันรู้สึกจิตใจมันไม่ได้สบายขึ้นน่ะ เออชัดเจนน่ะ ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนมันขึ้นน่ะ เคยทำแล้วนะครับ ผมคิดว่าไม่มีผลกับผม อย่างเงี้ย เออ นั่นแหละ เขาคนสำเร็จเนี่ยเขาจะไม่โทษคนอื่นเขาจะโทษตัวเอง ถ้าตัวเองผิดก็ยอมรับผิด เปลี่ยนกล้าสู่ความจริงเปลี่ยนนะครับ ข้อที่สองของคนสำเร็จ และคนพิเศษมีนั่นคือ เขาจะ พัฒนาตัวเอง นะครับ เขาจะพัฒนาตัวเอง นั่นคือเขาอยากรู้เรื่องอะไร เขาต้องเขาจะทำงานเรื่องไหน อ่า เขาจะมีอาชีพแบบแบบใดอะไรอย่างเงี้ย เขาจะร่ำเรียน เขาจะเรียนรู้ และพัฒนาตัวเองตลอดนะครับ อย่างตอนนี้มีเยอะมากครับ สอนขายของออนไลน์ คนนู้นก็ดี คนนี้ก็ดี เรียนฟงเรียนฟรี เรียนฟรี แต่ค่านั่งมันไม่ฟรี เออ ค่าอุปกรณ์อีกล่ะ อืม เขาก็ต้องให้คุณซื้อคงซื้อคอร์สอะไรอย่างเงี้ย อืม ใช่ไหมครับ แต่เพื่อการพัฒนาตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น คนพวกนี้มักจะลงทุนมักกล้าที่จะเข้าไปเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับไพ่ไหมเกี่ยวดิ เกี่ยวสิ เกี่ยวเพราะอะไรครับ เพราะว่าอ่ะไม้เท้าเนี่ย คิงไม้เท้าเนี่ยคือการเรียนรู้ไม่รู้จบนะ คิงไม้เท้าจริงๆแล้วเนี่ยคือการเรียนรู้ไม่รู้จบนะครับ คิงไม้เท้าอ่ะถ้าคุณทำตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งอ่ะมันหมายถึงว่ามันจะไปตันจนถึงตำแหน่งนั้นไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะคิงไม้เท้าคือความหมาย หลักๆเขาจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่มันขึ้นในไพ่เนี้ยเออนั่นคือ มันเหมือนว่ามันเบื่อ มันชำนาญแหละ สิ่งที่มันทำอยู่นานๆแหละมันชำนาญแหละครับ แต่ว่า สิ่งที่ตามมาคือมันทำเหมือนเดิมทุกวันมันก็น่าเบื่อ เออเหมือนทุกวันอ่ะกูต้องมาผัดกะเพรา ใส่ไข่ดาวกะเพราไข่ดาวกะเพราไข่ดาว มันก็ชำนาญมันก็ทำให้อร่อย มันทำให้ลูกค้าชอบไปเรื่อยแต่ว่ากูเบื่อกูฉุนแบบเออนั่นแหละ แต่มันก็ต้องทำอืม เพราะฉะนั้นเหมือนจะรู้ขายไปอะไรอาจจะทำที่อื่น นั่นก็คือเหมือนว่าเขาอยากจะเรียนรู้เรื่องอื่นเรื่องใหม่นะครับ ซึ่ง ผมบอกว่าคุณทำอสังหาริมทรัพย์ได้นะ คุณทำนี้เป็นนางแบบเป็นนางเป็น interior เป็นนักออกแบบ คุณทำการต่างประเทศได้นะ เออ คุณ ถ้าคุณเชื่อว่าทำได้ คุณก็ต้องทำได้ ก่อนที่ทำได้มันคือการเรียนรู้อย่างที่ผมบอกไม่มีใครฉลาดมาตั้งแต่เกิดตอนท้องพ่อท้องแม่ครับ มันมาฉลาดตอนการเรียนรู้นี่นะครับ เรียนรู้แบบไหนด้วยนะครับ สิ่งอะไรที่ท่านทำให้ท่านมีความสุขอ่ะทำให้ถึงฝั่งฝันของท่านอ่ะ มันจะต้องมีด่านทดสอบอยู่แล้วนะครับ ถ้าท่านจะไปให้ได้ผ่านด่านให้ได้ ท่านก็ต้องเรียนรู้ธรรมชาติของสิ่งนั้น ง่ายๆเลยครับ เรียนรู้ธรรมชาติของสิ่งนั้นนะ เช่น ท่านอยากขับรถ อยากขับรถแบบ รถ ดีๆเลย รถแบบระดับขับรถนายผู้บริหารหรืออะไรแบบนี้โอ้ได้เงินดีมากเดือนสามสี่หมื่นอะไรก็ว่าไป สิ่งที่ท่านต้องเรียนรู้คือเรื่องรถอะรถที่เขาขับแม่งรถยุโรปนะแม่งไม่เหมือนรถญี่ปุ่นนะเออรถนี้แม่งมีแผงมันมันอ่าเป็นรถสมัยใหม่เป็นรถทันสมัยเป็นรถร่วมสมัยอะไรก็แล้วแต่มันเป็นรถที่อ่า มันเป็นไฟฟ้าทั้งคันเว้ยเออมันเป็นอย่างนี้มันไม่มีปุ่มให้กดมันโอ้โหสารพัดท่านก็เรียนรู้นอกนั้นไม่พอท่านต้องเรียนรู้นิสัยของเจ้านายที่ท่านจะไปไปขับด้วยถูกไหมครับอืมนั่นแหละ <coughs> ที่ผมยกเรื่องนี้มาเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับผมก็ผมก็เคยทำแต่ผม ผมไม่ได้มีปัญหากับนายแต่นายชอบมีปัญหากับตัวเองแล้วดันมาเกี่ยวกับผมเพราะฉะนั้นก็ต่างคนต่างอยู่ <laughs> ผมเคารพตัวเองครับ เมื่อใช้กันตะบี้ตะบันไม่ ต้องไปทำสวนปลูกต้นไม้ด้วยต้องล้างรถด้วยต้องขับรถด้วยต้องพาไปนู่นพาไปนี่ตลอดเวลา คือมึงต้องการคนทำสวนและขับรถเป็นมึงก็บอกมาเงินเดือนแค่หมื่นสามหมื่นสี่มึงจะเอาขนาดนั้นเลยเหรอ ใช้ได้ตลอดเวลาขนาดนั้นเลยเหรอ คนอื่นอาจจะทำได้แต่ผมเลือกที่จะไม่ทำถ้าเป็นผมผมเลือกที่จะไม่ทำเพราะว่าผมโดนเอาเปรียบผมถูกโกง ผมถูกกลั่นแกล้งผมถูกใช้อย่างเยี่ยงทาสแต่รายได้ที่รับมันไม่สมดุลกับสิ่งที่ผมอยากได้ มันเหมือนเหนื่อยเกินหลายหน้าที่เกินดูแล้วเขาตรงใจจะเอาเปรียบผมก็ไม่ทำนั่นคือผมเคารพตัวเองรักตัวเองนะครับโอ้ยไม่มีแดกยังจะเลือกงานไม่มีอะครับคุณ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 บอกไม่มีงานมันก็ไม่มีงานอะแต่คุณตั้งใจจะหางานจริงมันมีเยอะมากเยอะมากๆอะทุกวันนี้ไม่รู้ยังมีอยู่ป่ะหนังสือสมัครงานอะ นั่นแหละคนตกงานไปกี่ล้านคนแต่วันมีหนังสือ รับสมัครงานเพียบเลยคิดดูว่าประหลาดไหมล่ะนั่นแหละคือการเรียนรู้นะครับอันที่สามก็คือ การศึกษาของเขาการร่ำเรียนของเขาเนี่ย คนพิเศษคนธรรมดาต่างกันที่ว่าคนธรรมดาเนี่ยจะเรียนรู้ก็ต่อเมื่อเรียนรู้ จนจบ หลักสูตรจบมหาลัยจบปริญญาจบอะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะหยุดเรียนรู้แต่คนพิเศษอ่ะจะหยุดเรียนรู้เมื่อไหร่คนพิเศษจะหยุดเรียนรู้ก็ต่อเมื่อ กูไม่กูไม่กูไม่มีสิทธิ์เรียนแล้วกูไม่ได้หายใจแล้วนั่นแหละกูถึงหยุดเรียนรู้เออนะครับ อ่ะสามข้อสามแบบ สามอย่างที่จะทำให้ท่านก้าวหน้าในชีวิต ก็ลองนึกถึงตัวเองว่าเป็นยังไง เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเราไม่นิสัยเป็นคนที่ผมยกว่าเป็นคนพิเศษนั้นเราก็เป็นได้ครับ คือมันเกี่ยวนะครับ อ่ะกลับมาที่ไพ่นะครับเรื่องการเงินมีเก้าเหรียญสบายแน่นอนนะครับมีกินมีใช้ มีอสังหาริมทรัพย์มีทรัพย์มีมีทรัพย์ด้วยอ่ะมีมีทรัพย์สินด้วยนะครับ ยังอ่าเก้าเหรียญบางทีก็การเงินมันมีอยู่แล้วนะครับมันมีอยู่แล้วเหมือนว่า ได้มาจากมรดกได้มาจากความอ่าเสน่หาได้มาเพราะว่ามึงสวยมากได้เพราะว่าอืม คือ โชคชะตาเข้ามาดีต้นทุนเข้ามาสูงไอ้เก้าเหรียญเนี่ยมันก็เลยมีการเงินเยอะถือว่าการเงินไม่ได้ย่ำแย่อะไรนะครับต่อมานะครับเรื่องของความรักความรักมีสิบถ้วยกับสามถ้วยอ่ะ โคตรอ่ะโคตรเป็นความรักที่ดีดีมากอ่ะดีมาก คู่แท้เลยคู่แท้ห้าโลกเลยหกโลกแปดโลกไม่ใช่สองโลกอ่ะเนี่ยคือสิบ สิบถ้วยเนี่ยคือไพ่เนื้อคู่ไพ่คู่ชีวิตอืม สำหรับตำราเนี่ยนะครับอาจารย์ขุนทองเขียนเลยสิบสามถ้วยสิบถ้วยเนี่ยคือคู่ชีวิตคือเนื้อคู่เลยได้พบรักแท้เลยนะครับ อืม แต่มองไปลึกๆบางทีก็เป็นคู่เวรคู่กรรมได้นะครับ เรื่องความรัก มันตีกันตรงที่ว่า ไฮพีทอ่ะมันคือไพ่เมียน้อยมันไพ่เมียเมียเก็บมีซ่อนหรือมีความรักซ่อนเร้นที่ไม่บอกไปแอบคบซ้อนอะไรเงี้ย เดี๋ยวใช้คำโลกสองใบพร่ำเพรื่อไม่ใช่หรอก เจ้าชู้ก็พูดไปตรงๆมากๆรู้จักพอก็บอกไปตรงๆพูดกันไปตรงๆจะมามีโลกสองใบสามใบทำไม มีโรคอะโรคหลอดเรือโรคอะน่ะมีมีมีโรคกันอย่างนั้นมากกว่าสามสามสี่ห้าโรคเลยอะเออนั่นแหละ แต่โรคหัวแบะด้วยอะที่มันนอกอกนอกใจนอกใจภรรยานอกใจสามีระวังอะนั่นแหละมันดูค้านกันมันดูเหมือนคนผิดหวังในความรักคนผิดหวังในความรักแฮงแมนมันเหมือนถูกทิ้งอ่าถูกทิ้งถูกอ่าบอกเลิกไม่เอาแล้วอะไรแบบเนี้ยแต่เนี่ย ไพ่ความเป็นครอบครัวมันยังมีอยู่นะครับ อาจจะเป็นจุดเริ่ม อาจจะเป็นสื่อสัญญาณเริ่มอะไรบางอย่างแต่ผมไม่ได้ให้คุณไปต้องจับผิดแฟนคุณนะถ้าคุณมีมีคู่เป็นเป็นผัวเมียกันอยู่เนี่ยแต่ถ้าเป็นแค่แฟนอ่ะผมบอกเลยเลยว่าแน่นอนนะครับมันแอบคบชู้สู่หญิงสู่ชายแน่ๆซึ่ง บอกแล้วว่ามันเป็นภาพรวมของคนวันพุธมันไม่ใช่คนวันพุธทุกคนจะเป็นแบบนั้นอ่าถูกไหมครับไม่ใช่คนวันพุธทุกคนจะเจอเรื่องแบบนี้อ่าถูกไหมครับดูไว้เป็นความรู้ดูไว้เป็นอ่าอะไรอ่ะ เตือนสติหรือนำทางเรานะครับ ความรัก มันถึงยังไม่แน่ไม่นอนเนี่ยนี่ก็ไพ่ไม้สาวพอเสน่ห์ นี่ก็ไพ่เมียน้อยไพ่ให้พีชไพ่คนที่บางทีเขาก็ยินดีที่จะเป็นเมียเก็บบางทีเขาก็จะเป็นมีความรักที่ไม่เปิดเผยเป็นอย่างนั้นก็ได้คบกันแบบไม่ค่อยเจอกันนานๆเจอกันมันก็ถือเป็นไฮพีชเหมือนกันมีเมียน้อยไม่น้อยอะถ้ามีมากกว่าหนึ่งคนผมว่าแม่งมีเมียเยอะอะ <laughs> ไฮพีชคือความรักที่ไม่ค่อยจะสมหวังก็แค่นั้นนะครับแต่ความรักที่สมหวังมีมันตีกันมันอาจจะ นี่คือคำเตือนนะครับ นี่คือคำเตือน หรืออาจจะเจอคนใหม่แล้วถูกใจ อืม แล้วจะขอเพิ่ม ขอเพิ่ม ขอข้าวเพิ่มอ่ะเพิ่มห้าบาทด้วยเพิ่มสิบบาทด้วยเดี๋ยวนี้ของแพงนะครับ ต่อมาเรื่องสุขภาพสำคัญอย่างยิ่งนะครับเนี่ยไฮพีอ่า Hanged Man เนี่ย Hanged Man เนี่ยสำคัญมากเป็นไพ่ที่แรงมากนะครับเรื่องสุขภาพก็ หมดมะเร็ง มะเร็งนู่นมะเร็งนี่มะเร็งทุกส่วนของร่างกายเป็นได้หมดโรคหัวใจโรคความดันโรคเบาหวานโรคที่มันรักษายากๆโรคที่มันเป็นแล้วมันหาสาเหตุไม่ได้ หรือจะฆ่าให้ตายแม่งก็ไม่ได้อย่างเงี้ยผ่าแล้วผ่าอีกก็ไม่จบนั่นคือไพ่ Hanged Man ไพ่ Hanged Man นึงเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์นะครับอารมณ์ที่แรง รักแรงเกลียดแรงใช้อะไรความรุนแรงใส่เขา ทุ่มหมดตัวสุดชีวิตแล้วประกอบกับมีไพ่ Emperor Emperor คือความยิ่งใหญ่ Emperor คือความเป็นโดดเด่นนะครับอะไรกูไม่เด่นกูจะไม่ทำนั่นประมาณนั้นนะครับแต่อย่างน้อยปิดด้วยเจ็ดถ้วยเลขเจ็ดเลขนำโชคนะครับเลขเจ็ดเป็นเลขนำโชคไม่ว่าถ้าจะเป็นอะไรแต่ว่าเลขเจ็ดนำโชคเจ็ดถ้วยก็นำโชคเรื่องความมีเสน่ห์ ไอ้เพราะความมีเสน่ห์หรือเปล่าแล้วทำให้คนนู้นมาชอบคนนี้มาแอบชอบมาแอบรัก ไม่ดีนะไม่ดีนะ วุ่นวายนะ อ่ะสุขภาพ ไฮพีท ก็แค่เป็นหวัดภูมิแพ้อ่ะ The Moon อ่ะอ่ะ ถึงอาจจะเป็นขั้น panic อ่ะ panic คือแบบดิ่งนรก จำอะไรไม่ได้แบบ อยู่ๆก็พึบฟิวฟิวขาดดับพึบจำความจำนู่นจำนี่อะไรไม่ได้เบาๆก็เป็นโรคซึมเศร้าแล้วเริ่มจะเป็นแล้วเริ่มจะถูกโรคซึมเศร้าครอบงำแล้วนะครับ <coughs> โลกของชะตากรรมเนี่ยโลกของชะตากรรมนั่นคือวาระอะไรที่มันจะเกิดมันก็ต้องเกิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายนะครับอ่ะนี่คือภาพรวมของคนที่เกิดวันพุธประจำวันพุธที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะ วันที่หนึ่งพฤษภาถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับนี่เป็นภาพรวมนะครับบอกแล้วว่ามันเป็นภาพรวมนะครับ อยากแนะนำให้ท่านไปถวายสังฆทาน นะครับถวายสังฆทานช่วยเหลือคนที่เป็นโรค โรคอะไรก็แล้วแต่ที่ผมบอกไปมะเร็งเบาหวานหัวใจความดันอะไรพวกเนี้ย โรคบางทีก็เป็นยื่นออกมาบางทีก็งอกออกมาบางทีก็หายหดเข้าไปเนี่ยโรคประหลาดๆเนี่ยใช่หมดอะ ถ้าท่านทำบุญกับผู้ที่เป็นแบบเนี้ย ทำทุนทำทานช่วยเหลือคนพวกนี้มันก็คือการลดละกรรมของท่านอ่าแนะนำให้ท่านไป อ่าถวายสังฆทาน คือจริงๆ เอาพูดตรงๆอ่ะ ถวายสังฆทานมันมันเป็นประเพณีใช่ไหมครับมันเป็นการทำบุญนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะเอาในความเป็นจริงอ่ะ ไม่ว่าท่านจะซื้ออะไรไปอ่ะพระก็แทบจะไม่ได้ใช้หรอกครับเพราะว่าพระก็ เหมือนมีคนให้อยู่แล้วอ่ะอืมผมถึงบอกว่าเอ่อเน้นให้ท่านไปช่วยเหลือคนที่เขาลำบากดีกว่าที่เขาลำบากเขา เขาไม่สบายจริงๆอ่ะชีวิตเขาไม่มีความสุขจริงๆอ่ะหรือว่าเขาอ่าเป็นผู้ที่ด้อยกว่าเราอย่างเงี้ยนั่นแหละครับช่วยคนเป็นๆนั่นแหละดีที่สุดนะครับอ่ะขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ฟังตรงไหนไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง ก็สอบถามกันมาได้นะครับ ผมก็พูดทุกวันแหละไม่ถามก็ผมก็จะพูดอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่แสดงความเห็นก็ผมก็จะพูดอย่างเงี้ยแสดงความคิดเห็นกันมาครับจะเป็นจุดจะเป็นอะไรเนี่ย มึงพูดอะไรของมึงวันนี้กูงงเฮ้ยมึงพูดอย่างนี้มึงด่ากูเปล่าอืมผมไม่ได้ด่า <laughs> ผมไม่ได้ว่า ผิดถูกรู้เจตนาครับเจตนาคือการ มึงมุ่งอะไรผมมุ่งให้ความรู้ผมมุ่งให้ให้ท่านมีแนวคิดครับเจตนาผมงั้นแต่ว่าการการแบบส่งต่อเจตนาเนี่ย บางทีมันก็มีวิธีหลายอย่างนะครับอาจจะมีคำพูดอะไรที่ท่านไม่สบายใจนะครับที่ท่านฟังรู้สึกไม่ชอบผมก็กราบขออภัยนะครับเป็นภาพรวมใหญ่ๆนะครับ คนที่ดูช่องผมนะฉลาดแน่นอนฉลาดทุกคนอยู่แล้วที่เลือกดูไม่ใช่ว่าผมฉลาดหรอกผมก็ไม่ได้หยุดเรียนรู้ท่านดูท่านก็เท่ากับท่านก็เรียนรู้เรื่องอะไรของท่านทุกวี่ทุกวันแหละครับ อืม เพราะเพราะว่าผมก็ต้องเอาความรู้ต้องเอาสิ่งที่ผมมีเพิ่มเติมเข้าไปผมจะทำเท่าเดิมคงไม่ได้นะครับถ้าท่านดูเป็นประจำท่านก็จะเข้าใจชีวิตแล้วค่อยๆเรียนรู้แล้วค่อยทำไปนะครับอ่ะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสากลโลกนี้ขอจงช่วยดลบันดาลให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บกระเด็นกระดอนไปด้วยบารมีทานบารมีของท่าน นะครับ ให้ท่านมีความคิดฉลาดเรียนรู้อะไรได้ไวนะครับเรียนรู้ได้เท่าทันเข้าใจธรรมชาติเข้าใจสิ่งที่เป็นอยู่และที่จะเป็นไปนะครับ อ่าขอบพระคุณมากครับ ในการติดตามรับชมผมก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณที่ดูเก่าเลยครับ ทุกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณมากที่ตามรับชมรับฟัง ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจดีๆเพิ่มให้กับหมอดูคนดำตัวนี้ด้วยเถิด สาธุสวัสดีครับ <laughs>